สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องลุงมานีชูใจนะครับ วันนี้มาตี PVP ค้นหา ตัวที่ไม่มีกันบินก่อน อันนี้มี อันนี้มี ทีมไหนไม่มีตัวกันบินเราจะจัดนะครับ อันนี้ก็มีลูดอฟ นี่มี มูลหิมะ อันนี้มีฮอกกี้ อันนี้มี หมักลุก หมักลุก <coughs> ส่วนใหญ่เขาจะใช้หมากรุกกันเป็นตัวกันบินกันเยอะนะ นี่หมากรุกทั้งนั้นเลย เนี่ย นี่ก็หมากรุก เรารีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะไม่เจอ นี่ไง เอ้ย มี อันนี้มี เซลลี่ตุ๊กตาหิมะ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ก็หมากรุก อันนี้เป็นรอน น่าจะไม่ได้ ต้องหาทีมที่ไม่มีหมากรุก ตัวนี้ แหม ช่วงนี้ตั้งกันมาเต็มเลยครับ เซลลี่อัศวินดำนะ หรือว่าหมากรุกนั่นแหละ นี่ก็มีครับ ตุ๊กตาหิมะ อันนี้ก็เป็นรอน ร้านแผงลอย อันนี้ก็มีดาร์คฮีโร่ นี่ เจอไหมครับวันนี้ มูนฮอกกี้มือโปร ช่วงนี้เขาตั้งกันแทบทุกทีมเลยนะ รีกันนานครับ ฮอกกี้ นี่เอาอีกแล้ว อัศวินดำ โอ้โห รีมา2 นาทียังไม่เจอเลยครับ รอน เจอรอนอีกแล้ว อันนี้ก็ฮอกกี้ อัศวินดำ นี่ก็ฮอกกี้ โอ้โห ตั้งกันสุดยอดมากครับ รีนาน ฮอกกี้ ตุ๊กตาหิมะแม็ก อันนี้ก็ดาร์คฮีโร่แม็ก เฮ้ย อ๋อ ตัวนี้ครับ แต่ว่า 440 เอาชัวร์ๆดีกว่านะ <coughs> คือถ้าอยากชนะชัวร์ๆต้องหาทีมที่ไม่มีกันบิน ชนะแน่ๆ โอ้โห เพชรสองนี่ใส่กันบินทุกทีมเลย เอาละครับ เจอจนได้ครับ ทีมนี้ไม่มีครับ ญี่ปุ่น อ่ะ มา มีอาม่ากับ นักพนันชิปนี่แม็ก มา โอ้กว่าจะเจอนะ จะตึงขนาดไหนเชิญรับชมครับ มาครับ โอลิเวอร์ก็มีอาม่าก็มีทางนู้น โทวะข้ามมาแล้ว มาแล้วครับ บ้านเราจะไปก่อนไหมมาตะไปเลยแล้วกัน พัดไปเลย แล้วก็แช่ไปเลยครับ กดไปเลย นี่แน่เรียบร้อยนะ เอาละครับ ชนะไปสำเร็จ บวกมา38คะแนนครับ 2,286 อีกหนึ่งไม้ รีกันต่อ อันนี้มีนะครับ มีผีจีนครับ ทีมนี้มีฮอกกี้ อันนี้ไม่มี เอ้ยอันนี้มี <coughs> พูดผิดไม่ใช่ไม่มี มีกับมีผีจีน เฮ้ย อัศวินดำแม่เอ๊ะเป็นไรพูดผิดพูดถูก ทีมนี้ไม่มีครับ มา ทีมนี้ไม่มีการบินมา ลุยกันเลยครับ มากดคูณ2ออโต้ไฟลง มาแล้วตัวบินเขา ตัวบินตัวนี้ก็ตีแรงนะดูสิ โอ้โห โอ้โห70 60อมตะ อมตะเต็มร้อยกลับมาใหม่ ปึ๊บปึ๊บ70 60 50แช่ไว้ นี่เราชิงจังหวะ เรียบร้อยครับชนะไป แหม่ไม่ได้ลงคลิปนานขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ 2,322 ครับตอนนี้เพชร2จ้า ไปแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับใครมาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ฝากด้วย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย